ตอนนี้เราอยู่กันที่ Auditorium Hall พันทิพย์ประตูน้ำนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ ว่าจะอลังการแค่ไหนตามเอิญมาเลยค่ะ ที่ Phoenix Auditorium Hall มาพร้อมกับจอ LED ขนาดใหญ่สุดล้ำ ชัดแจ๋ว สวยงาม มาพร้อมเก้าอี้แบบที่นั่งโรงภาพยนตร์ นั่งแบบสบาย มองเห็นจอและเวทีทุกที่นั่ง พร้อมแอร์ที่เย็นฉ่ำสบาย แบบไม่อยากออกจากฮอลล์เลย ซึ่งที่นี่เหมาะสำหรับงานรับรางวัลอันทรงเกียรติมาก ๆ พร้อมแสงสีเสียงกระหึ่มจัดเต็มแน่นอน ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่านด้วยค่ะ สามารถพาผู้ติดตามเข้างานได้เลยนะคะ ซึ่งงานจัดที่ Phoenix Auditorium Hall ลงทะเบียน 11 นาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับการแต่งกายนะคะ สุภาพบุรุษก็แต่งสูทหล่อๆได้เลย ส่วนสุภาพสตรีก็แต่งชุดราตรีสวยๆเข้างานได้เลย นอกจากกิจกรรมบนเวทีกับงานรับรางวัลแล้ว ยังมีกิจกรรมเซอร์ไพรส์บนเวทีนี้อีกด้วย แต่ว่าจะเป็นอะไร อดใจรอกันค่ะ แล้วมาพบกันในวันที่ 29 มิถุนายนนี้ เพราะเราเชื่อว่าคุณทำได้